สวัสดีครับอยู่กันที่ช่องเอ็นราบอลกันอีกเช่นเคยนะฮะ อย่าลือไปเองบิ๊กบาซ่าปัดข่าวคุยเอเย่นเรวานดอฟสกี้มาเตโอ อาเรมานีผู้บริหารของบาร์เซโลนาระบุไม่ได้มีการคุยกับเอเย่นของโรเบิร์ตเรวานดอฟสกี้เลยพร้อมบอกว่าพวกตนไม่มีนิสัยเจรจากับเอเย่นเรื่องการย้ายทีมของนักเตะที่ยังมีสัญญากับทีมอื่นอยู่มาเตโอ อาเรมานีผู้บริหารของบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีลาลิกาสเปนกล่าวว่าพวกตนไม่ได้ทำการเจรจากับเอเย่นของโรเบิร์ตเรวานดอฟสกี้หัวหอกบาเยิร์นมิวนิกตามที่มีกระแสข่าวออกมาแต่อย่างใดอนาคตของเรวานดอฟสกี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนตลอดช่วงที่ผ่านมาจากการที่เขาเหลือสัญญากับทีมจนถึงกลางปีหน้าเท่านั้นและมันก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีการต่อสัญญากันเร็วๆนี้เลยท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าดาวเตะชาวโปแลนด์ไม่พอใจกับท่าทีของสโมสรพอตัวที่ไม่รีบร้อนในการรั้งตัวเขาเอาไว้เรื่องดังกล่าวทำให้เรวานดอฟสกี้ตกเป็นข่าวกับหลายทีมชั้นนำทั่วทวีปยุโรปโดยที่บาร์เซโลนาก็เป็นหนึ่งในนั้นแถมถึงขั้นลือว่าพวกเขานัดคุยเรื่องความเป็นไปได้ในการย้ายทีมกับเอเย่นของแข้งวัยสามสิบสามปีแล้วด้วยอาเรมานี่เผยกับโมบีสตาร์สื่อของสเปนว่าเราไม่ได้มีการนัดพบกับเอเย่นของเรวานดอฟสกี้และผมไม่ชอบพูดเกี่ยวกับกระบวนการด้านการเจรจาด้วยมันเป็นเรื่องส่วนตัวเราไม่ชอบการคุยกับนักเตะที่ยังมีสัญญาอยู่กับทีมอื่นหรอกนะเอาละฮะก็ต้องรอดูกันอีกทีมีทั้งข่าวจริงข่าวลือชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่องเอ็ดเล่าบอลกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ